บัตรเครดิตไทยพาณิชย์
เมื่อวันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับผมไปเดินที่สัปดาห์หนังสือแห่งชาติมานะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วผมก็เจอหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงการเปลี่ยนนักฝันเป็นนักลงมือทำโดยโค้ช2นะครับโค้ช2ภาสกรซึ่งวันนี้ผมก็เลยได้เกียรติเลยรับเกียรติเลยนะครับขออนุญาตเชิญโค้ช2มาพูดคุยในรายการแล้ววันนี้โค้ช2ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากนั่นก็คือเรื่องของการว่าเวลาเราออกไปเจอลูกค้า แล้วเราโดนปฏิเสธ ใครมาเห็นก็ say no โดยเฉพาะหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่วนตัวต่างๆ เขาเจอและเขาเจอปฏิเสธหลายต่อหลายครั้งทำยังไงให้เขามีกำลังที่จะสู้ต่อไปนะครับต้อนรับโค้ชสองนะครับสวัสดีครับโค้ชสองครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตามนั้นเลยครับทำยังไงครับเจอปฏิเสธครับ
ครับตามนั้นเลยนะฮะ ครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องการโดนปฏิเสธเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันโดนเป็นปกติประจำอยู่แล้วเนาะวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะให้เทคนิคสัก4ข้อ
ครับ ครับ ครับ
ในการจัดการรับมือไม่ให้กลับมารู้สึกแล้วฉันเฟลจังเลยฉันรู้สึกมันไม่โอเคนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องของการโดนปฏิเสธข้อที่1 นะครับเข้าใจก่อนว่ามันเรื่องธรรมดา
ครับ ครับ
ใครๆก็เจอ คือบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยโดนปฏิเสธ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยไปซื้อข้าวแกงเนี่ยแม่ค้าบอกของหมดนี่ก็โดนปฏิเสธแล้วนะ <laughs> นึกออกไหมคือการปฏิเสธเป็นเรื่องปกติเลยธรรมดาดังนั้นอันดับที่หนึ่งครับเข้าใจก่อนว่าการปฏิเสธเป็นเรื่องธรรมดาในโลกใบนี้
<laughs> ครับ
เราอยู่ในโลกที่มันมีใช่ไม่ใช่เอาไม่เอาได้ไม่ได้ไปไม่ไปชวนเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนไม่ไป
ครับ
อันนี้ก็ปฏิเสธเหมือนกันนั้นอันที่หนึ่งเข้าใจก่อน
ครับ
ครับ
พอเข้าใจว่าทุกคนมันโดนกันหมดแล้วเนี่ยเราจะสบายใจ
แต่เราสบายใจได้นิดนึงเพราะว่าเพื่อนปฏิเสธไม่ไปเนี่ยเรายังไม่น้อยใจหรือเรายังไม่เจ็บปวดเท่าอยู่ดีใครก็ไม่รู้ไม่เอาฉันไม่สนใจออกไปอย่างนี้
ใช่
ลูกค้าแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับ
อันแรกเนี่ยเป็นแบบให้ทั่วไปให้เข้าใจก่อนทีนี้เรื่องลูกค้าก็ต้องบอกว่าก็เหมือนกัน
ครับ
ทุกคนก็ต้องโดนแบบนี้เหมือนกันนะครับทุกคนไปเคยขายของโดนปฏิเสธอยู่แล้วเหมือนกันเข้าใจแบบนี้แล้วมาข้อที่2เลย
ครับ
ครับ
คือการให้ความหมาย คนเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับในการให้ความหมายหลังจากโดนปฏิเสธโดยประมาณนะจะมีสัก2แบบแบบที่1คือโอ้โหฉันรู้สึกแย่มากเลย
ครับ ใช่อยากกลับเข้าถ้ำเลยอะตอนนั้น
ของฉันมันไม่ดีแน่เลยหรือบางครั้งบางทีลูกค้าหงุดหงิดเนอะออกไหมลูกค้าใส่มาโอ๊ยของคุณไม่ดีหรอกผมไม่สนใจโอ๊ยคุณไปพัฒนามาใหม่ไปบอกโอ้โหตายแล้วนี่ฉันผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยใช่ไหมนั้นอันนี้จะรู้สึกแย่ถ้าคุณให้ความหมายว่าตัวเองเนี่ยโดนปฏิเสธแล้วมันรู้สึกแย่รู้สึกมันไม่โอเครู้สึกว่าฉันผิดหวังฉันคงทำอะไรไม่ได้แล้วมันยากมากที่คุณจะลุกกลับขึ้นมา
ครับ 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 ครับ
แล้วไปลุยต่อได้คุณไม่มีพลังเลยนะคุณไม่โอเคคุณจะไม่อยากลงมือทำเลยคุณก็จะปล่อยให้ความฝันมันลอยหายไปแล้วดังนั้นประเภทที่2ดีกว่าคือเวลาที่โดนปฏิเสธมาแล้วรู้สึกว่าอ๋อไม่เป็นไรเว้ยงั้นฉันพัฒนาตัวเองใหม่แล้วกัน
ครับ ครับ
อ๋อฉันโดนปฏิเสธมาแล้วงั้นเดี๋ยวตรงนี้ฉันจะมาพัฒนานะตรงนี้ฉันจะมาแก้ไขนะโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะได้เก่งขึ้น
โอ้
คือเรียกว่ามองโลกในแง่ดีมี positive thinking
ครับ
ครับ
แต่มันทำยากนะ
มันทำยากแต่เริ่มทำ ผมไม่ปฏิเสธนะว่ามันทำยากนะครับมันเป็นอะไรที่ยากในตอนแรกแน่นอนเพราะพอโดนมาแต่ถ้าโดนบ่อยๆล่ะ
ครับ
เออเริ่มทำได้ง่ายขึ้น
ก็เริ่มชินแล้วก็ชาไปเอง
ชาไปเอง
เหมือนกับเวลาที่เราไปจีบผู้หญิงแล้วเจอผู้หญิงปฏิเสธเราทิ้งตลอด
ใช่ใช่
มันก็ไม่ดี
มันก็ชินแล้วก็ชา
ใช่
เว้ย
ไปเอง
แต่มันจะพามาสู่สมการอันหนึ่งที่เป็นข้อที่
อะไรครับ
3 เลยนะครับ อันนี้ข้อที่ 3สำคัญมากเป็นสมการในการใช้ในการโดนปฏิเสธนะครับ
คือ
ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าเป็นมุมมองของการไปหาลูกค้านะ
ครับ
ครับ
ถ้าวันนี้คุณเนี่ยยังไม่ไปขายของเขา ยังไม่ไปเสนองานเขานะครับ
อืม
เพราะคุณกลัวว่าไอเดียที่คุณเอาไปมันไม่เจ๋งพอ พอเอาไปแล้วจะโดนปฏิเสธ
อ่า
แล้วคุณอยู่ตรงนี้นะคุณไม่ไปนะ
ครับ
ผมจะบอกว่าถ้าคุณทำแบบนี้เท่ากับว่าคุณโดนปฏิเสธอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะเขาก็ไม่ได้ซื้อคุณอยู่แล้ว
อ๋
ณ ตอนนี้ไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เออๆๆๆ ครับ
อคือยิ่งคุณไม่ออกไปก็
ยิ่งมีปัญหา
มีค่าเท่าเดิมแล้วคราวนี้คุณยิ่งไม่ได้ไปเสี่ยงอะไรด้วยข้างนอกด้วย
ใช่ แต่ถ้าคุณมาดูต่อนะครับอันแรกคือถ้าไม่ไปก็
ครับ
ครับ
โดนปฏิเสธอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วเขาไม่เอาเรา
อืม
ก็โดนปฏิเสธอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ถูกไหมเหมือนจีบผู้หญิงคือบางคนบอกฉันจะจีบคนนี้ดีไหมก็อย่างที่บอกก็คือตอนนี้เขาก็ไม่เอาอยู่แล้วนะ
อืม ครับใช่เพราะเราไม่จีบเขาเขาก็ไม่เอาเราอยู่แล้ว
จะไปกลัวอะไร ถูกต้องดังนั้น
ครับ
อันที่สองก็ไม่ได้ผลลัพธ์อยู่ดี
ครับ
เออ
แต่อันที่สามคือแล้วถ้าไปคุยกับเขาแล้วเขาเอาล่ะ
อืม
มันได้ผลลัพธ์
อ๋อคือคุณสองกำลังจะบอกว่า
ถูกไหม
ผมยกตัวอย่างจีบผู้หญิงนะเป็นภาพที่ผมเห็นง่ายที่สุด
อ่ะ ง่ายที่สุดอ่ะ
คือผมชอบคนนี้มากๆเลยแบบเป็นนางฟ้าในจิตใจเลย
ชอบมาก อ่ะ
แต่ถ้าเกิดผมไม่กล้าเข้าไป say hello ครั้งแรกสุดไม่กล้าเข้าไปสวัสดีทักทายสวัสดีจ้าน้องสาวครั้งแรกแบบนี้สุด
อ่ะ ปึ๊บ
ก็คือผมจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มชกเลยถูกปะผมก็แพ้เลย
จบก็จบก็มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วอ่ะใช่ก็ได้แต่นั่งดูรูปเขาอยู่แล้วใน IG โอ้โหน่ารักจังไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม เออ ครับหรือว่าถ้าเกิดผมเดินไปแล้วผมบอกว่าสวัสดีจ้าน้องสาวแต่ผมก็โดนปฏิเสธอยู่ดี
ปั๊บ เขา ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
ก็ไม่แตกต่างกัน
เท่าทุนแต่ได้ลอง
เออแต่มัน
อ๋
ถูกไหม
ได้ลองใช่
เขาเรียกว่าเท่าทุนไม่ออกไปเนี่ยขาดทุน
อ เออจริงๆจริงๆเราได้กำไรนิดนึงนะเพราะเขาจำหน้าเราได้
นิดหนึ่ง
แต่เขาจะจำหน้าในทางบวกหรือทางลบนั่นก็ว่าอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราสวัสดีจ้าน้องสาวแล้วเขาทักกลับมาด้วย
อันนั้นต้องดูอีกทีหนึ่ง ปั๊บ
อาจจะเป็นแค่ 1% แต่ก็ดีกว่า 0% แน่นอน
ถูกต้องแล้วผมจะบอกให้คนที่มีความกล้าในการไปทำแบบนี้ส่วนใหญ่ได้ผลลัพธ์
โอ้โห อืม
คุณลองดูดิบางคนหน้าตาดีนะนิสัยดีแต่แบบไม่กล้าออกไป
ครับ นี่ไง
ไม่มีแฟนสักทีอ๋อคุณฟิลเองเหรอเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
บางคนโอ้โห
ชีวิตลำบากมากเลย
บางคนหน้าตาธรรมดาแต่กล้าจังเลยเนอะออกมาเจอปุ๊บลุยเจอปุ๊บฉันลุยเจอปุ๊บฉันลุย
เออใช่ เออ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 
ได้ผลลัพธ์นั้นอันนี้
อืม
ผมเข้าใจเลย
สำคัญ เข้าใจใช่ไหม ลุยเต็มที่ครับไม่ต้องกลัวอันนี้คือจึงเป็นสมการง่ายๆว่า
เลยครับครับ
เออ
ถ้าไม่ออกไปก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่
ครับ
ดังนั้นออกไปลุยเลยครับโดนปฏิเสธนะครับข้อที่ 4ไปโดนมาสัก100
า ครับ ครับ
ครั้งครับ
อะไร100
โ
ครั้งครับ100 ครั้งนี่คืออะไรครับ
ดยเฉพาะเรื่องของ
เออคือ
ครับครับ
ลูกค้านะครับ
อา
คือผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาเขาบอกว่าโดนปฏิเสธเมื่อครบ100 ครั้งเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากคุณจะเป็นคนที่แบบอ๋อโดนปฏิเสธธรรมดามากยกตัวอย่างคุณลองดูเซลล์เก่งๆนะ
เออ ครับ อืม
ที่เป็น top sales ของบริษัทคุณคิดว่าเขาโดนปฏิเสธมากี่ครั้งล่ะ
ครับ อ๋อ
ถูกไหม ดังนั้น หัวหน้าผมเคยสอนมาถ้า2ยื่นเสนอราคาลูกค้าไปแล้วโดนปฏิเสธมา10 ครั้ง20 ครั้งอย่าเพิ่งมาพูดกับพี่ว่าล้มเหลว
อื
โอ้โฮ
ไปโดนมาครบ 100 ครั้งก่อนแล้วไม่ค่อยมาบอกพี่ว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะจริงๆแต่ถามจริงๆถ้าไป100
ม อืม
ครั้งคุณจะเก่งขึ้นไหม
เก่งขึ้นแน่นอน
ทักษะพัฒนาขึ้นไหม
แน่นอนแน่นอน
ใช่
ครั้งแรกโดนปฏิเสธโอ้โหฉันแย่ขนาด
โอ้
นั่น
นั้นเลยเหรอ
เจ็บปวดมาก
น่ะสิครับ
ถ้าไป100 ครั้งลูกค้าปฏิเสธรู้สึกไง
ชินละ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
หน้าผมมีแบบ มีความหมายแบบพื้นลามิเนต
so what ใช่ป่ะ so what แล้วก็ไปต่อฉันก็ไปต่อฉันนะอ๋อโดนแล้วพี่งั้นไม่เสียเวลาผมไปหาคนอื่นต่อแล้วไม่เสียเวลาผมไปหาคนอื่นต่อแล้วดังนั้น
เออ
ครับ
กฎข้อนี้คือไปหามาให้ได้100 ครั้งผมจำไม่ได้หนังสืออะไรแต่เขาบอกไว้ดีมากแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอโดน100
ครับ อืม ครับ
ครั้งอย่างที่ผมบอกกลับเข้าไปข้อที่ 2 ที่บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรนะฉันโอเคถ้าเกิดทำแบบนี้100
อืม
ครั้งมันจะชินมันจะเป็น
ครับ
auto เลยคุณจะกลายเป็นเครื่องยนต์ในการที่ไม่กลัวการโดนปฏิเสธต่อไป
อื
เดินไปคุยได้สบายมากอ๋อโดนฉันไปอีกฉันไปอีกแต่คนที่มีปัญหาเรื่องการโดนปฏิเสธ
ม
ครับ
เพราะให้ความหมายที่ไม่ดีแล้วก็ไม่กล้าลงมือทำต่อดังนั้นวันนี้ครับถ้ายังโดนปฏิเสธไม่ครบ100
อืม
ครั้งอย่าเพิ่งตัดสินว่าตัวเองไม่โอเคนะแต่ถ้าเกิดทำ100
อืม
ครั้งแล้วยังไม่ได้อีกจริงๆเนี่ย
ครับ
อันนี้พิจารณา
<laughs> และสมมุติว่าสองเรายังพอเหลือเวลาอีกประมาณ5นาทียังเหลือเฟือมาก
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ผมไปโดนปฏิเสธมาครั้งแรก
ครับ
แล้วผมแบบมันเจ็บมันทรมานใจมากมันไม่มีกำลังใจแบบที่ผมบอกผมเดินกลับไปอยู่ในถ้ำแล้วอะตอนนั้นกลับเข้าไปอยู่ใน
อ่ะ
comfort zone ของผม
ครับผม
ผมควรจะต้องทำยังไงให้จิตใจผมพร้อมที่จะสู้อีกครั้งหนึ่งครับ
เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าดูซิว่าเราให้ความหมายอะไรเราไป
ครับ
อืม
นะเราให้ความหมายแย่หรือบวกถ้าตอนนี้ความหมายมันแย่ๆอยู่
อืม
ให้ความหมายมาเป็นบวกซะ
ครับ
แล้วก็ทำการบ้านกับตัวเองหน่อยนะครับส่วนใหญ่คนชอบโดน feedback เคยเจอไหม feedback เวลาให้ feedback เรารู้สึกไม่ดีถูกไหมเจ้านายเฮ้ยมาน้องเดี๋ยวพี่ให้
อืม ครับ
feedback โอ้เรารู้สึกไม่ดี
เออใช่
วันนี้เนี่ยเราต้องเรียนรู้ในการให้ feed forward ตัวเอง
ครับ
feed forward คือให้แล้วเพื่อเราจะเดินไปข้างหน้าได้ต่อ
ครับ
ให้แรงใจเราต่อดังนั้นเนี่ยให้ชื่นชมเรา3ข้อ
อืม ครับ
ว่าวันนี้สิ่งที่ทำได้ดีมีอะไรบ้าง
อืม
เพราะคนส่วนใหญ่เวลาโดนปฏิเสธกลับมาจะโฟกัสแค่เฉพาะเรื่องที่มันไม่ดีนึกออกไหมโฟกัสว่าเออว่าฉันไม่ดีตรงนี้จริงด้วยลูกค้าบอกฉันแบบนี้จริงด้วย
อา
อืม
มันไม่ดีดังนั้นให้โฟกัสด้านที่เราทำได้ดี
ครับ
วันนี้เราแต่งตัวไปดีนะ
อืม
เฮ้ยจังหวะเปิดเราสวัสดีลูกค้าเราไหว้สวยมากเลยนะ
อา
เรามีการทักทายดีนะ paper เราเตรียมดีนะ
อืม ครับ
แล้วค่อยมาสิ่งที่พัฒนา
อื
แล้วพัฒนาสิ่งที่ฉันพัฒนาได้เอาแค่ข้อเดียวพอ
ม อา
เพราะว่าต้องค่อยๆพัฒนาเพราะถ้าเกิดว่าไปเยอะเกินไปเราก็ไปโฟกัสที่ด้านที่มันไม่โอเคแล้วเอาข้อเดียวเช่นอ๋อใช่ราคาวันนี้เนี่ยฉันทำตารางเทียบมาไม่เหมาะสม
ครับ อ
ฉันต้องไปเพิ่มเติมตรืงนี้ใหม่พอครั้งหน้าไปแก้แล้วนึกออกไหมคุณก็จะมีการ
ม เออฉันเปิดไม่ดีฉันขอบคุณไม่ดีฉันไม่สามารถที่จะขายตรงจุดนี้ได้
ใช่ นั่นแปลว่าพอครั้งต่อไปเราไปเราเก่งขึ้นดีขึ้นแกร่งขึ้นหัวใจเราก็แข็งแกร่งขึ้น
ครับ
อืม
แล้วก็อารมณ์ร่าเริงดีขึ้นเราเตรียมงานมาดีขึ้นการปฏิเสธมันก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายผมจะบอกว่าการปฏิเสธไม่เคยฆ่าคนตาย
อืมใช่ครับ
เนอะไหม
อืม
มันไม่เคยมีใครแบบว่าโดนปฏิเสธโอ้ฉันตายเลยทันทีเงี้ย
เออๆๆๆ
ไม่มีดังนั้นการปฏิเสธไม่ฆ่าคุณครับไม่ต้องไปกลัวไปทำให้ชินยิ่งคนเก่งยิ่งโดนมาเยอะคุณจะแกร่งขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ
อืมแต่ไอ้การชื่นชมนี่ควรทำทุกครั้งไหมครับคุณสองครับ
ทำทุกครั้งครับทำทุกครั้งไปเลยครับเพราะว่ายิ่งทำคุณยิ่งรู้สึกดีถูกไหมแล้วเราจะรู้ด้วยว่าอะไรที่ทำดี
อืม
เราก็จะทำต่อไปอะไรที่มันเพิ่มเติมได้เราก็จะได้แก้ไขเหมือนคุณฟิลวันนี้มีคนมาชมคุณฟิลวันนี้ชุดหล่อจังเลย
ครับ อืม โอ้โฮขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โฮใส่ตลอดเลยจะไปตัดมาอีก 10ตัวให้เหมือนกันเลย
ครับครั้งหน้าอยากใส่ไหมตัวนี้ ถูกไหมก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะทำต่อถ้าเกิดว่าเฮ้ยชุดนี้ไม่ดีนะคุณฟิลเปลี่ยนชุดหน่อยนะครั้งหน้า
ครับ ครับ โอ๊ยใส่เหมือนไม่ใส่แล้วเปลี่ยนแล้วผมไปขโมยสูทคุณก๊อฟมาใส่แทน
ถูกไหม
โอเค
ถูกไหมดังนั้นอะไรที่ดีเราจะทำต่ออะไรไม่ดีเราก็จะมีการพัฒนานี่แหละคือวิธีการที่คนเราจะเปลี่ยนจากนักฝันแล้วเป็นนักลงมือทำได้
ครับ อ๋อ ครับ อืม
คนที่เป็นนักฝันเนี่ยเวลาโดนปฏิเสธเขาก็จะเข้าถ้ำอย่างที่คุณฟิวบอกแล้วก็ไปจมมันไม่โอเคแต่นักลงมือทำเขาจะหาวิธีการทำยังไงฉันจะเก่งขึ้นแกร่งขึ้นแล้วฉันได้ผลลัพธ์มากขึ้นครับผม
ครับ อืม อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสมมติผมเนี่ยเป็นลูกน้องที่เข้ามาใหม่ไม่ผมไม่ใช่เป็นลูกน้องผมมีลูกน้องเข้ามาใหม่โดยปกติเวลาลูกน้องเฟลหรือว่าโดนปฏิเสธ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
มาปรึกษานายสิ่งที่นายส่วนใหญ่มักจะพูดเหมือนกันหมดเลยโอ๊ยทำไปเดี๋ยวก็ชินเองสมัยพี่ก็โดนปฏิเสธแบบเป็นร้อยครั้งเป็น10ครั้งแต่เก็ตไหมว่าบางครั้งไอ้คำพูดเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ทำให้
อืม อืม
ตัวลูกน้องรู้สึกดีขึ้นเราต้องสอนลูกน้องยังไงให้ลูกน้องเนี่ยกล้าเข้ามาสู้มากกว่าเดิม
ถูกต้องไอสิ่งที่ผมจะบอกเมื่อกี้ feed forward นี่เมื่อกี้นะครับจริงๆไม่ได้ใช้ได้แค่กับตัวเองจริงๆเคยบอกไปแล้วว่าเจ้านายเนี่ยต้องใช้กับลูกน้องเยอะมาก
ครับ อ๋อ ครับ
สร้างคนด้วยคำชม
อืม
ยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องเรียนรู้ในการสร้างคนนะครับในหนังสือการพัฒนาผู้นำเนี่ยถ้าเล่มหลายๆเล่มจะเขียนเหมือนกันขึ้นไปสูงสุดคุณจะโฟกัสกับคนแล้วสร้างคนด้วยการชื่นชมนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะสร้างคนด้วยการด่าแทน
ครับ ครับ อืมเออใช่
อ๋อ
พอด่าแล้วเป็นไงยิ่ง
ใช่
fail ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ดังนั้นหัวหน้าเนี่ยแหละครับต้องยิ่งชื่นชมอะไรที่เขาทำได้ดียิ่งต้องชมจุดนั้นเขาจะได้ยิ่งทำซ้ำซ้ำซ้ำเขาได้มั่นใจเฮ้ยทำดีและอย่าลืมนะครับชม3ข้อแล้วพัฒนาแค่1ข้อ
ครับ ครับ
less is more คือให้น้อยๆแต่เขาพัฒนาได้เยอะเขาจะโฟกัสที่เขาทำได้ดีและที่พัฒนาเขาจะค่อยๆพัฒนาเพราะไม่งั้นน่ะถ้าคุณให้เขาพัฒนาทีเดียว10ข้อคือฉัน
ครับ อืม
อ๋อ
ไม่รู้จะเริ่ม
เขา
ไม่รู้จะเริ่มตรง
ตรงไหนก่อน
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี
ไหนก่อน
ลาออกดีกว่าถ้าต้องพัฒนาขนาดนี้เนี่ยหรอไหม
เออใช่ค่อยๆแก้ทีละข้อค่อยๆแก้ทีละปม
ใช่ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าลูกเนี่ยเป็นตัวพิมพ์ของแม่เพราะแม่เป็นแม่พิมพ์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
ลูกน้องเหมือนกันเป็นตัวพิมพ์ของเจ้านายดังนั้นถ้าวันนี้ลูกน้องรู้สึกแย่รู้สึกไม่โอเคงั้นต้องกลับมาดูเจ้านายให้พลังลูกน้องเปล่าชื่นชมลูกน้องเป็นประจำเปล่าถึงบางครั้งเนี่ยนะเราจะรู้สึกโอ้โหทำไมทำงานมาแบบนี้ใช่ไหมอึดอัดแต่ถ้าคุณอยากสร้างเขาได้คุณก็ต้องเรียนรู้ในการชื่นชมเขาเหมือนกันดังนั้นมันเป็นการฝึกของคุณเลยผู้ประกอบการนี้สำคัญมากครับ
อืม เออ ครับ
ครับ
สุดท้ายทิ้งท้ายเล่าให้ฟังถึงหนังสือเล่มนี้ผมให้เวลาขายของนะครับข้อสอบครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับก็หนังสือเล่มนี้นะครับชื่อเปลี่ยนนักฝันเป็นนักลงมือทำนะครับก็สำหรับคนที่มีปัญหานะครับเช่นผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวค่อยทำรออารมณ์หรือที่เรารู้จักกันง่ายว่าขี้เกียจนะครับเล่มนี้นะครับจะตอบโจทย์ให้ทันทีนะครับผม
ครับ อืม ครับ ครับ นั่นแหละครับครบเลยครับ3 ข้อครับ ได้ครับครับเอาเล่มนี้มีชื่อผมอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ
นะครับมีชื่อคุณฟิลนะครับคุณฟิลเขียนคำนิยมให้ด้วยนะครับโอ้น่ารักมากเล่มนี้เนี่ยดียังไงมันไม่ใช่แค่
ครับ
inspiration แต่มันเป็น
ครับ
ครับ
how to นะครับเพราะเมื่อคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องทำ test ก่อน
อ๋
อืมนี่
นะครับ
อ
ครับ
คุณเป็นนักฝัน
นี่นะครับ
นะครับหรือว่าคุณเป็นนักลงมือทำนะครับจากนั้นทุกๆตอนครับจะมีเป็น
ครับ ครับ
action ให้คุณได้ลงมือทำจริงวันนี้คุณต้องทำอะไรบ้างแล้วก็มีข้อคิดว่านักฝันคืออะไรนักลงมือทำคิดยังไงนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยพอจบแล้วนะครับคุณจะกลายเป็นนักลงมือทำเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยได้รับเกียรตินะครับภาพวาดนะครับจากของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับ
ดัชนีเดี๋ยวผมเปิดให้ผมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แบบอย่างรวดเร็ว
ได้ครับอยู่ด้านหลังอยู่ด้าน
เอา
หลังๆ
หลัง
ด้านหลัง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 ฮึบฮึบฮึบ
ใช่ไหมครับ
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบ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 เลย
เลยแล้วนะ
อันนี้ครับมีภาพวาดของอาจารย์ถวันด้วยนะครับ
นี่เลย นะครับภาพวาดของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีครับเป็นแรงบันดาลใจให้คนได้ลงมือทำภาพนี้ชื่อมารผจญ
ครับ อืม ครับ
นะครับทุกคนเนี่ยมีมารมาผจญอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าภาพนี้จะทำให้คุณยิ่งมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็เป็นหนังสือ
ครับ
best seller ด้วยเล่มนี้
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่าผมมองว่านะสำหรับผม
ครับ
เป็นเล่มที่ควรให้พนักงานของแต่ละบริษัทได้อ่านเลย
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีการบ้านให้ทำมีอะไรให้ทำเล่มนี้จะทำให้ทีมงานคุณมีไฟแล้วก็เป็นคนลงมือทำแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับผม
ในงานสัปดาห์หนังสือก็มีด้วย
สัปดาห์หนังสือมีครับ อยู่ที่บูธของStock Tomorrow นะครับบูธที่
ครับ
F18 นะครับเมื่อวานไปแจกลายเซ็นมา
ครับ ขอบคุณมากนะคุณสองครับชัดเจนมากครับคุณผู้ชมครับ
ได้ครับ
สิ่งที่ต้องเปลี่ยน โดยเฉพาะความคิดหลังจากที่โดนปฏิเสธไปแล้วเนี่ยแค่เราปรับ mindset นิดเดียวจากเดิมที่เราจมปลักอยู่กับแต่คำติ เราลองมาดูว่าไอ้ตรงจุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตรงไหนมันเป็นข้อบกพร่องแล้วเราสามารถแก้ตรงจุดไหนได้บ้าง แล้วก็โฟกัสในการพัฒนาแล้วก็แก้ไขตรงจุดๆนั้นครับ
ใช่ครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณโค้ชสองมากนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ
มากครับขอบคุณครับครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับเราทั้ง3คนและรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ